ผู้สาวทอผ้าไหม
ทอผ้าไหม
ดูชมการทอผ้าไหมนะคะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งทุกทุกท่านนะคะ
ไลฟ์สด
วันนี้มามาชมคนเก่งทอผ้าไหมนะคะ คนเก่งฝีมือปราณีตนะคะ ปราณีตมากเลย ลายจะเนียนละเอียดอ่อน
เนี่ยเป็นเลย
หนึ่งผืนกี่วันนะคะเนี่ย
สองวันนี้แล้ว
สองวันนี้แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ทอ
ไม่ได้ค่อยได้ทอเลยแค่นี้เอง
ไม่มีเวลา แต่วันนี้ก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึงสักพักก็ถึง
ถึง เป็นการทอผ้าที่เร็วมาก เป็นผ้าไหมลายละเอียดนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากละเอียดอ่อนเลย ดูสิคะ เม็ดแต่ละเม็ดเนี่ย เสมอกันเรียบเลย ทอผ้าดียังไงคะเนี่ย
ดียังไง
ดียังไงช่วย
ดีมีตังค์ใช้
ช่วยส่งเสริมให้ มีตังค์ใช้
มีตังค์ใช้
ส่ง
อืม
ส่งลูกเรียน
ส่งลูกเรียนใช้ทุกอย่างนั่นแหละ
ใช้ทุกอย่าง
ใช้จ่ายทุกอย่างในครอบครัว
ก็ ก็ ก็เสร็จจากว่างงานเนาะ เสร็จจากทำนา คือว่างงานก็ไม่มีอะไรทำก็ทอผ้าเป็น
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นการทอผ้าเสริม เป็นรายได้เสริม
เสริมรายได้
นะคะ
ทั้งทอทั้งมัดทุกอย่าง
ทั้งมัด รับจ้างมัดก็ได้
กงก็ได้
รับกงก็ได้ รายได้หลายอย่าง คนขยันนะคะเนี่ย ทำทุกอย่างหนึ่งมัด ก็มีรายได้แล้ว สองกงก็มีรายได้แล้ว สามทอผ้าตัวเองอีก
เราพาเอง
ก็รายได้แล้ว
ออเดอร์อันนี้ออเดอร์เร่งให้ลูกค้า
มัดเองทอเอง อ๋อนี่มีออเดอร์ด้วย
ออเดอร์
โอ้ คนทอสวยนะคะเนี่ย ทอลายได้สวยก็เลยมีออเดอร์เข้ามาเยอะ มีคนสั่งสั่งทอนะคะ
สั่งจองไว้
สั่งจองลวงหน้าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ลาย โอ้ <laughs> เออ เก่งมากเลยนะคะ เป็นสามตะกอนะเนี่ย
สามตะกอ
อันนี้ยี่สิบห้าลำใช่ไหม
ยี่สิบห้าลำ
ยี่สิบห้าลำนะคะ
ใช้ไหมแปด
เป็นชื่อชื่อลายอะไรเนี่ย
ทางด่วน นพเก้ามั้ง
ทางด่วน ทางด่วนนพเก้า ตีนต้นสนเนาะ
ตีนต้นสน เชิง
เชิงตีนสนต้นสน
เชิง
สวยงามมากนะคะเพราะเขาปราณีตนะคะเนี่ย เลยมีออเดอร์สั่งโทรสั่งทำนะคะ ไม่เคยขาดรายได้เลยนะคะคนนี้ขาประจำเลยมีออเดอร์มา
รู้ได้ไง รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> เพราะว่าทำตลอดไม่เคยหยุดไม่ได้ไปไหน
ออเดอร์เร่งให้จบพรุ่งนี้ต้องส่ง
มีแต่ออเดอร์เร่ง แค่นี้นะคะเดี๋ยวจะจะพาไปชมลายอื่นๆอีกนะคะที่บ้านอื่นเพราะว่าหมู่บ้านนี้เขาทอกันเกือบทุกหลังคา
ดูโฮล
ไม่ต้องเกือบหรอกค่ะ
ดูโฮลแค่นั้น
ทุกคนนะคะโอ้มีโฮลด้วย
ดูโฮลด้วย
โอ้โหเนี่ยขนาดบ้านนี้นะมีสองเครือนะคะ เห็นไหมคะโอ้โห สวยมากเลย โอ้ทางนู้นพัดโซดแล้ว โอ้
ทางน้องผัดซอส
เห็นไหมสวยมากสวยงามมากนะคะ